เราเคยปืนตบคนเยอะมากอะ
อืม
เราบอกชาตินี้เราจะไม่ให้คนเอาปืน
จ่อหน้าเรา
จ่อหน้าเรา
อืม
ผมตบเลย ผมตบแล้วแม่งปั้งคาหูอย่างเงี้ยเลยผมก็
อืม
tag message แม่งไปมีปัญหาได้นะแม่งว่ามี
เคยแบบฟ้องไหม
ฮะ
ฟ้องมีไหม
อุ้ยเยอะไม่มีตังไปทำการกุศลมาครับไปเก็บขยะ30วันกราบตีนยังมีเลย
อายุประมาณเท่าไหร่ ฮะ
ดราม่าจัดๆเลยดราม่าจัดๆเลยเรื่องสาวประเภท2ที่ขึ้นคอนโดเขาหาว่าขึ้นคอนโดไป
อืม อันนี้เล่าอยู่
something สักอย่างหนึ่งกับเขาอยู่
เออ ซึ่งเราไม่มีอะไรกับเขา
อะไร เดี๋ยวให้ดูเอางี้ด้วยแต่อ่านเองนะ
แล้วคุณจะทำยังไงให้คนอื่นรู้ว่าผมไม่ได้มีอะไรและคุณเป็นคนแต่งเรื่องขึ้นมาทั้งหมดผมต้องโดนสังคมประณามอยู่กี่ปีว่าผมไม่ใช่ชายแท้บ้างเป็นเกย์บ้าง
จนผมรู้ว่าผมมีไม้เด็ดคือผมมีคลิปวงจรปิดถ้าเกิดคุณออกแบบนี้อีก
อืม
ผมจะฟ้องคุณ10 ล้าน
คุณผู้ชมค่ะวันนี้รายการเบาได้เบาไม่รู้จะเบาหรือเปล่าเพราะว่าแขกรับเชิญแรงมากแรงจนแบบว่าตอนนี้กูไม่กล้าถามนะดราม่าไปร้อยๆครั้งในประเทศเรามีคุณอยู่แล้ว80 ครั้งต้อนรับเลยค่ะพี่อาร์ต พศุตม์ค่ะ
สวัสดีครับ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 ทุกคนครับอ่ะ
สวัสดีค่ะ เอาหมูกรอบมาฝากไหม
วันนี้มันหยุดยาวก็เลยไม่ได้ออกใช่
ไม่แต่ขายดีมากพี่อาร์ตอันนี้ถามก่อนที่จะไปคุยเรื่องอื่นนะคือมันมาวงการนี้ได้ยังไงมันเริ่มต้นยังไงอะ
ไม่มีจะกินไง
อันนั้นเลยเหรอคือ
ไม่ใช่หรอกกลัวไม่มีจะกินคือตอนนั้นน่ะช่วงงานมาเริ่มปกติเราถ่ายละครปีหนึ่งประมาณ4เรื่อง
คือมีกี่เรื่องต้องเห็นพี่อาร์ตอะ
ใช่แล้วมันก็เหลือ2เรื่องเราก็เฮ้ยทำไมมันน้อยลงวะ มันมีเงินเข้าน้อยก็เลยไปหาอย่างอื่นทำแค่แบบต้องการแบบเดือนหนึ่ง 2-3 หมื่นบาท
ก็อยู่ได้ละอ่ะถ้าพูดว่าเงินละครเนี่ยกว่ามันจะได้ก็คือจบละครก่อนจบถ่ายก่อนถึงจะได้อยู่แล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นพี่อาร์ตถึงรู้สึกว่ารายได้เราไม่มีเนี่ยเราควรจะทำอะไรไหมวะอะไรอย่างนี้
ใช่ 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 ใช่ถูกต้องแต่มันดัน success แบบ success มากมากเกินที่เราจะแบบ
อืม มากจนงงอ่ะ
หูขนาดนี้เลยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยจริงๆทำงานมา10
อืมอืม
กว่าปีอะ
อืม
ทั้งชีวิตอยู่ไม่ได้นะแต่ขายหมูกรอบ2
อืม
ปีอะอยู่ได้ทั้งชีวิตเลยอะ
ค่ะ
จริงๆอยู่ได้แบบเป็นคนไม่ได้แบบติดหรูติดหรา
อืมอืม
ปีนี้ซื้อรถ3 คันแล้วอะท
แต่คือ มันเป็นรถที่เราจำเป็นต้องใช้จีริงๆเช่นรถตู้อะไรอย่างงี้ถูกไหม
รถก็ รถตู้กระบะตู้ทึบรถ4 ล้อใหญ่
อืม ที่ต้องขนของนี่แหละอืม
ที่ต้องขนของแล้วก็คือไม่รู้ว่าจากมาจากกระทะใบเดียวเล็กๆหน้าตึกอะนึกออกปะ
เชื่อสุดถามได้ไหมพี่อาร์ตมีไหมจากวันที่เราแบบเราดาราเลยอะแล้วอยู่ดีวันหนึ่งปุ๊บเราลงเป็นพ่อค้ามันมีสายตาคนไหมแบบที่แบบเป็นเพราะมึงไม่มีงานหรือเปล่ามึงถึงมาทำอันนี้มีไหม
อ่ะฮะ อือฮึ นี่แหละอาร์ตอะโรคจิตหรือว่าโรคจิตตรงนี้แหละ
อืม
บอกกูทำไม่ได้ใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวกูจะทำให้มึงดูถ้าซานิรู้จักอาร์ตจริงๆอ่ะอาจจะเป็นคนไม่ค่อยแคร์สายตาคนเพราะเราผ่านสายตาคนที่มองเหยียดหยามเรามาเยอะมากพอสมควรแล้วกระทั่งตั้งตอนย้อนไปตั้งแต่ตอนเด็กเนอะแบบว่าบอกพูดกับพ่อแม่เราว่าแบบเลี้ยงได้ไงลูกเป็นแบบเนี้ยมาดิเดี๋ยวกูทำให้ดูมาแล้วตอนนี้กลายเป็นว่าลูกเพื่อนคนที่พูดอะ
อืม อื ม อืม อืม อ๋อ ไม่ดี
เลี้ยงลูกยังไงให้ได้แบบพี่อาร์ตครับอาร์ตแบบ
อ่า
เนี่ยไปคิดเอาเองอันนิ้วอะไร
นิ้วโป้ง
อีโป้ง นึกออกป่ะ
งั้นคราวนี้พอพี่อาร์ตพูดถึงเรื่องตอนเด็กแล้วเราไม่รู้นะว่าพอโตขึ้นมาปุ๊บเราจะเห็นแบบพี่อาร์ตอยู่ในแก๊งแบบว่าอ่ะ feel มอเตอร์ไซค์ทรงผู้ชายที่แบบผู้ชายเลยจริงๆอ่ะเพราะฉะนั้น
เขาเรียกว่าผู้ชายผู้ชายอ่ะ
ผู้ชายผู้ชายเพราะฉะนั้นตอนเด็กๆมันก็ต้องมีดิวีรกรรมที่แบบว่าอันนี้เรียกว่าเกเรที่เรารู้สึกว่ามันสุดทางแล้ววะ
ขอพูดก่อนใครดูเทปนี้นะครับไม่เคยลำบากไม่เคยเกเรหรือไม่เคยที่ผ่านโลกไม่ต้องดู
อืม อืม
เพราะคุณจะไม่เชื่อเรื่องที่ผมเล่า
คือโลกสวยไม่ต้องดูเออ
โลกสวยไม่ต้องดูโลกสวยไม่ต้องดูโลกว่าโลกใบนี้มันจะมีแบบนี้จริงหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยไม่ต้องดูเทปนี้ไม่ต้องดูสิ่งที่อาทำมาเกือบทุกอย่างเลย
เออเออเออ เออเออเออ อืม
บนโลกนี้
อืม
ไม่ทำอย่างเดียวคือไฮโซสุดๆที่มีเงินเป็นพันล้านเหมาเฮลิคอปเตอร์ทำไม่ได้เพราะเราทำไม่ได้
อ่าไม่ทำเออ
ต่ำสุดคือติดคุกยังไม่เคยติดคุกข่มขืนผู้หญิงไม่เคยทำ
อืม อืม
ฆ่าคนไม่เคยทำยิงคนเคย
อืม คุณต้องเล่าแล้วล่ะ
เพราะไม่ตาย
คุณต้องเล่าแล้วล่ะ
<laughs> ก็เนี่ยโดนฟันอันนี้โดนฟัน
อืม อืม
อันเนี้ยกำมีดเขาถือมีดอยู่เราก็กำมีดเลย
อืม
ที่บอกว่าเราโดนปืนต่อหัวตบมันมีเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของเรื่องเนี้ยไอคนเนี้ยชื่อไอตีสระบุรีเนี่ยถ้าเกิดใครดูอยู่เนี่ยไปลองไปหานะไอตีสระบุรีไปจีบผู้หญิง
อืม เออ อืม
แล้วเหมือนไปจีบแฟนของเพื่อนของคนอื่นอ่ะเขาก็มารอดักข้างล่างอันนี้เราคร่าวๆดักข้างล่างเราตอนเรากำลังสดอ่ะเราก็เดินลงไปดูว่าเฮ้ยมันมีประมาณ8คนแต่มันมีปืนกระบอกหนึ่ง
อืม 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 อืมแต่หมายถึงว่าพี่อาร์ตรู้เรื่องแล้วว่าเพื่อนเรามีอย่างนี้
ไม่รู้ด้วยแต่มันคือสัญชาตญาณข
อ่าโอเค
องแบดบอยแก๊งสเตอร์อ่ะเข้าใจป่ะ
อ่า ลงมาแล้วแบบเอ้ยแปลกๆเว้ย
ก็ขึ้นไปถามเพื่อนบอกว่าใครมีเรื่องอยู่ในเนี้ย
อืมกูเริ่มอยากรู้แล้ว
มีป่ะ กูเริ่มอยากรู้แล้วว่าแม่งยังไงไอ้นี่ก็บอกเฮ้ยไอ้เนี่ยตอนนี้มันมีโจทย์อยู่แบบนี้เอาเหรอลงไปดูป่ะว่าใคร
เออ อืม
มันมีคนหนึ่งนะที่มีปืน
อืม
เดี๋ยวกูประกบคนมีปืนเอง
เออ
ก็โอเคลงไปแม่งก็เอากันเลยอ่ะ
อืมคือที่เอากันเลยเนี่ยเพราะว่ามันดูหน้ามาอยู่แล้วเพราะมันจะมาเอาเรื่องถูกไหมเออ
ใช่ ใช่ ใช่ผมก็เดินประกบพอประกบเสร็จมันขึ้นอย่างเงี้ยแล้วหันกลับมาชักอย่างเงี้ยคือผมอยู่ข้างหลัง
อืมอืม
จ่ออย่างเงี้ยเราเคยปืนตบคนเยอะมากอ่ะ
อืม
เราบอกชาตินี้เราจะไม่ให้คนเอาปืน
จ่อหน้าเรา
จ่อหน้าเราผมตบเลย
อืม ปัดออกเงี้ย
ก็ จ่ออย่างเงี้ยแล้วผมก็ตบผมตบแล้วแม่งปั้งคาหูอย่างเงี้ยเลยคือผมกดเสร็จแล้วผมกดลงพื้นอย่างเงี้ย
อืม อืม
โชคดีจังหวะสับปั้งปั้งแรกอ่ะ
อืมอืม
มือผมมาไปสับกับนกพอดีเขาจะแบบเกี่ยวกับนกพอดีมันอ่ะพยายามเกี่ยวอย่างเงี้ยแป๊ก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 
โอ้เกี่ยวนกเออเออ อืมมันเลยไปไม่ได้
ไอ้เพื่อนอีกคนมาเอากระถางทุ่มใส่หัว
อุ้ย
ไอ้10 กว่าคน11 คนมันอ่ะ
ไปหมดเลยเหรอคือ
ก็มือปืนอยู่ที่ผมแล้วอ่ะไอ้11
อ๋อ
คนหายหมดแล้วเหลือพวกผม7 คนผมเป็นคนที่
เออ ลุมไปคนนี้คนเดียว
8 ไอ้นี่ตายอันนั้นก็เอากระถางไอ้เศษกระถางอ่ะเจาะหัว
อืม อืม
เลือดซกแล้วไอ้ตีก็แพทย์ถือไม้เบสบอลอันหนึ่งความที่เราอ่ะตอนนั้นใจร้อนอ่ะเราก็บอกตี
อืม อืม อืม
ให้ตีขา
อืม
ตีก็คือตีเนี่ยให้หักตีให้หัก
อืมอืม
มันเมา มันตีอย่างนี้
โถตีสระบุรี
ไอสัตว์
พวกกูตีกันแทบตาย
กูตีกันแทบตายมึงเดินมึงเป็นเจ้าของเรื่องมึงเดินแอดมาเลยถือไม้เบสบอลอันหนึ่ง
ตี
ตี
ตั้งตีเพาะแต่ขาล่ะ
แปะ เขาจะไม่แต่ขาไม่โดน จังหวะที่ปืนกดอยู่อ่ะมันน่ะไม่ยอมปล่อย
ถ้าปล่อยปืนเขาก็คิดว่าเขาตายแน่ยังไงก็ตายคาตีนวันนี้ถูกว่า
ตาย มันเลยยอมปล่อยไงเพราะแล้วมันปล่อยเสร็จแล้วมันวิ่งเลยพอเรามีสติขึ้นมาอีกนิดนึงอ่ะเราก็แบบขอบคุณไอ้ตีที่ตีไม่โดนเพราะถ้าตีโดนหักแน่นอนไม้เบสบอลอลูมิเนียมอ่ะ
แล้วจากวันนั้นอะขึ้นโรงพักไหม
ไม่ขึ้นก็บอกไม่
ไอ้ฝั่งนั้นก็ไม่แจ้งความเหรอ
แจ้งความไม่แจ้งความแล้วยิ่งแล้วเรื่องนี้เกิดที่ไหนรู้ป่ะแยกห้วยขวางจ้ะ
เชี่ย ใกล้สอนอไหม
ก็แยกห้วยขวางอ่ะ เห็นมาพิฆเนศปะล่ะก็เลยมานิดเดียวอ่ะ
อยู่ตรงนั้น หรอ
ใช่
แล้วมันมีไหมจังหวะไหนที่แบบ ขึ้นโรงพัก
มีก็ที่บอกไงถ้าไม่เชื่อไม่ต้องดูแต่ถ้าเกิดเด็กๆจะแบบเฉินเท่าหนานกูว่าใจแก๊งเซอร์ก็มาฟังดู
ก็ กูถ้าขึ้นโรงพักเนี่ยมันเรื่องอะไร
มี ยิงปืนเหมือนกัน
ปืนเขาหรือปืนเรา
ปืนเราคราวนี้เป็นปืนเราแหละ คราวนี้เป็นปืนเราแหละ
เวลาที่ กูจะพูดอย่างนี้เหมือน
เวลาเอาปกไปได้ยังไงฮะสมัยก่อนมันง่ายครับอย่างนี้เราต้องบอกว่าเรากำลังเล่าเรื่องเมื่อ20
ถูก
ปีที่แล้ว
ซึ่งคุณไม่ต้องทำตามหมายถึงว่า
ไม่ต้องทำตาม
มันเป็นเรื่องที่ถ้าคุณทำคุณติดคุกแน่อ่ะพูด
ใครดูอยู่ตอนนี้ผมอายุ43สมัยที่ผมเฮี้ยวคือผม17ถึง24เรื่องที่ขึ้นโรงพักคือเรื่องยิงกันที่หลัง RCA มันจะเป็นรูท
รูท
แต่ก่อนเป็นมอร์แกนคือ
อายุเท่าไหร่นะ
ก็20กว่า17ไงนึกออกป่ะ รูท
หนูไม่ทันมอแกนหนูทันรูทลาตีสโมสรแถบข้างหลังถนนข้างหลัง
อ่ะไม่ สลิด นั่นแหละแล้วพอข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งอ่ะคือเบบี้บิงที่เป็นที่สอนดีเจสมัยเนี้ย
เก่ามาก
แล้วเลยไปหน่อยมันจะมีสะพานเห็นป่ะสะพานนั่นแหละยิงกันตรงนั้นแหละ
จากในผับเหรอวิ่งมาจากในผับเหรอ
ใช่จากในผับแล้วก็ยิงกันตรงนั้นอ่ะเราอ่ะเอาไม่อยู่เพราะเราอ่ะแค่ประมาณ 8-9 คนแม่งพวกแม่งประมาณเกือบ30อ่ะก็ชักปืนแล้วก็ยิงขึ้นฟ้า
ถึงหยุด
ถึงกระจายไอ้20-30 คนถึงกระจาย เราก็เสือกงกปืน ไม่อยากทิ้งปืนอ่ะถ้าทิ้งลงคลองก็จบแล้ววันนั้นอ่ะไม่เก็บเข้ากระเป๋าโดดขึ้นยัดใต้เบาะไอ้จังหวะที่จะเลี้ยวขวาขึ้นทางด่วนติดไฟแดงตำรวจแม่งมาทุกทางเลยลงมาจากรถเดี๋ยวนี้ครับโอเค
อ๋อแต่ว่ามันก็ไม่ได้ว่ายิงใครตายถูกไหม
ไม่ตายยิงขึ้นฟ้าอันนั้นยิงขึ้นฟ้า
มัน แค่นั้นแล้วอะวีรกรรมที่ผ่านมาทั้งหมดอย่างที่พี่อาร์ตบอกว่าทุกอย่างแม่งทำมาหมดแล้วยกเว้นสิ่งที่บอกไป
อ่าฮะ
วันไหนที่คิดว่ากูต้องหยุด
ทุกวัน
แล้วทำไม
ทุกวัน
มึงไม่หยุดล่ะพี่
คือเป็นคนไม่ยุ่งกับใครก็จริงนะ
แต่มันมีคนมายุ่งตลอดเหรอ
มันมีคนมายุ่งกับเราตลอดอะ
เราเคยคิดไหมว่าเพราะว่าหน้าตากูรอด
หน้ากูกวน มั้ง
ว่าวะอะไรอย่างงี้มีไหม
อะไรไม่หรอกมันมีเขาเรียกคือผู้ชายอะที่บอกว่าเวลาเราลงไปเห็นใครสักคนที่ยืนอยู่อะมันจะมีรังสีอย่างหนึ่งที่ผู้ชายด้วยกันแม่งแบบมึงเจ๋งจริงป่าวะ
อยากวัด
กูอยากวัดเรื่องอะไรก็ไม่รู้แต่กูอยากวัดอะอยากกวนตีนอะมีกระทั่งมาถามเรื่องข่าวเรื่องอะไรเงี้ยพี่ข่าวงั้นจริงป่ะ
มาถามต่อหน้าเหรอ
ถามต่อหน้าเลยถามต่อหน้าเลยมาแบบแอบเลยพี่ข่าวที่พี่ไปนั่นจริงป่ะอะไรเงี้ยไม่จริงอะไรเงี้ยจริงป่ะวะมึงไม่ใช่พ่อใช่แม่กูไม่เห็นทำไมต้องพูดเลย ไปเลยก็หายไป ณทุกวันนี้ก็ยังมีก็มีในโซเชียลเดี๋ยวนี้สังเกตป่ะล่ะแต่ผมนัดเจอใครไม่เคยมีใครมาเจอสักผมสักคน
มีไหม ไม่หรอกโซเชียลมันเป็นอะไรที่มันอยู่ด้านหลังอะมันนึกอยากพิมพ์อะไรมันก็พิมพ์
ก็ใช่ไงผมก็แท็ก message แม่งไปมีปัญหาได้นะไม่ว่ามีฮะ
เคยแบบฟ้องไหม ฟ้องมีไหม
อุ้ยเยอะผมอะเป็นเคสตัวอย่างที่แบบไม่ว่าจะกระทู้อะไรก็แล้วแต่อย่ายุ่งกับเขานะคนนี้ของจริงนะ
ฟ้องจริงเอาจริงนะ
อะไรอย่างเงี้ย ก็ฟ้องจริงเอาจริงไม่มีตังไปทำการกุศลมาครับไปเก็บขยะ30วันส่งการบ้านทุกวันเอาไลน์กูไปกราบตีนยังมีเลย
อายุประมาณเท่าไหร่ ฮะ
แต่ผมไม่ได้บอกนะใครที่ดูอยู่ไม่ใช่นะเขาไม่ได้กราบเขาเดินมาถึงแล้วเขาทำเองแล้วเขาขอโทษผมบอกว่าผมไม่ได้ต้องการให้พี่ยอมความนะครับ
ทำเอง ทำเอง อย่าเอาเรื่อง อืม
แต่ผมแค่รู้สึกว่าผมอะผิดกับพี่
อืม
ที่พอมานั่งคุยกับพี่แล้วพี่ไม่ใช่คนอย่างในโซเชียลที่บอกเลยเขาอยากกราบขอโทษที่ด่าผม
อืมอืม อืม อืมเอาจริงๆเขาว่าทำงานกับพี่อาร์ตอะกูไม่เคยเห็นสักวันที่พี่อาร์ตจะเป็นคนแรงนะเพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบเฮ้ยนิดมึงไงวะแบบยังไม่เลิกเหรอนู่นนี่คือเป็นคนแบบปกติมากถ้ามึงเป็นคนปกติกับเขานึกออกใช่ป่ะคือถ้าสมมติว่าเราเจอคนกวนตีนอะไม่ต้องเป็นพี่อาร์ตหรอกกูว่าทุกคน
ใช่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  ใช่ <laughs>
มันก็คงมึงเป็นอะไรอะแต่แค่ว่าด้วย character เขาเป็นคนที่เขาผู้ชายอะที่แบบมึงอย่าเสือกกับกูมึงอย่ายุ่งกับกูกูไม่ยุ่งกับใคร
ไม่ ยุ่งได้แต่ควรมีมารยาท
อืม
นึกว่ายุ่งได้แต่ว่าด้วยแบบว่าโลกส่วนตัวสูงขนาดนั้นไม่
อืม อืมแต่คราวนี้พอมาอยู่วงการก็ต้องแลกกับอะไรหลายอย่างมากเช่นข่าวทั้งหมดดราม่าแต่ละเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากอะไรแล้วมันเพราะอะไร
เอางี้ด้วยเรื่องดราม่าจัดๆเลยดราม่าจัดๆเลยเรื่องที่หนึ่งเลยคือสาวประเภท2เรื่องสาวประเภท2ที่ขึ้นคอนโด
อืม อันนี้เล่าดิ เรื่องพี่อาร์ตแอบเกริ่นได้ไหมนิดนึงได้ไหม
เจอผู้หญิงคนหนึ่งแล้วกันเจอคนคนหนึ่งไม่ใช่ผู้หญิงกันเจอคนคนหนึ่ง
อืม อืม
เราก็พนันกับเขาว่าผู้หญิงผู้ชายเราบอกผู้ชายเพื่อนบอกผู้หญิงเล่าขวดนะได้ก็ไปหาคอนโดกวนตีนอ่ะ
อืม อืม
ขอดูบัตรประชาชน
อืม
นาย
อืม
จบละ
อืม
กลับ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้น
เขาหาว่าขึ้นคอนโดไปซัมติงสักอย่างหนึ่งกับเขาอยู่อะไร
เออ ซึ่งเราไม่มีอะไรกับเขา
เดี๋ยวให้ดูเอางี้ด้วยแต่อ่านเองนะไม่อ่านออกเสียงนะ
ไม่อ่านออกเสียงอ่ะขออ่านดิ
ให้อ่านประโยคที่อาร์ตตอบ
อืม จะทำ
เฮ้ยไม่ได้ดิ ไม่ใช่เอาประโยคที่อาร์ตตอบดิ
แล้วคุณจะทำยังไงให้คนอื่นรู้ว่าผมไม่ได้มีอะไรและคุณเป็นคนแต่งเรื่องขึ้นมาทั้งหมดผมต้องโดนสังคมประณามอยู่กี่ปีว่าผมไม่ใช่ชายแท้บ้างเป็นเกย์บ้างแค่ขอโทษแค่นี้ผมคงอ๋อเข้าใจแล้วคือตอนนั้นอะตัวเขาเด็กด้วยถูกป่ะ
เขาออกสื่อเลยเขาออกสื่อเลยผมบอกว่าจะมาขอโทษผมในนี้ผมไม่ต้องมาขอโทษคุณช่วยออกสื่อด้วยว่ากูมึงอะแต่งเรื่อง
เขาขอโทษยาวขอโทษยาวเลย
คนแรกนะที่ได้อ่าน
เกิดนะประมาณว่าเขาบอกว่าเขายังเด็กมากตอนนั้นทำอะไรลงไปแบบไม่คิด
จนผมอะรู้ว่าผมมีไม้เด็ดคือผมมีคลิปวงจรปิดที่คอนโดถ้าเกิดคุณออกแบบนี้อีกผมจะฟ้องคุณ10 ล้านแล้วผมมีหลักฐานเขาเลยหายไปเลย
คือไม่ได้ประเด็นเรื่องของสาวสองหรอกคือถ้าเรามีเรายอมรับได้อยู่แล้ว
โอ้ยมาเถอะ เข้าใจป่ะ
คนอย่างอาร์ต พศุตม์อะ
มาเถอะ
ถ้าจะมีอะไรกับใครสักทีกูยอมรับได้อยู่แล้ว
กูยอมรับได้กูยอมรับได้
แต่ไม่ใช่เรื่องที่ถูกแต่งขึ้นมาและถูกสร้างขึ้นมาถูกไหม
ถูกต้องถูกต้องก็ไม่มีคนเกิดกระทั่งก็แบบเนี่ยไปนอนกับอาร์ตมาอาร์ตถามเลยขนาดไหน
เออ ขอพิสูจน์เหรอ
ใช่
พูดถึงเรื่องไซส์และไซส์มันจำเป็นไหมเอาจริงๆในฐานะผู้ชาย
ผมว่าอยู่ขึ้นอยู่กับบุคคลที่เราร่วมเซ็กด้วย
แต่ถามว่าไซส์มีผลต่อความมั่นใจของผู้ชายไหม
มี
และตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณหมอแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอค่ะ
สวัสดีครับซานิคุณหมอสืบพงษ์เอ่งชวนครับชื่อเล่นเรียกหมอเบียร์
คุณหมอเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพทางเพศโดยเฉพาะนะคะแต่วันนี้จะต้องถามหน่อยคือปกติแล้วเนี่ยคุณผู้ชายที่เขามาปรึกษาเนี่ยส่วนใหญ่ปรึกษาหมอเรื่องอะไรบ้าง
สมรรถภาพมันมี4ข้อแข็งให้ได้หลังจากแข็งให้ได้แล้วที่เหลือก็จะครอบคุยกันเรื่องขนาด
ค่ะ
เวลาความยาว
คือมันเป็นปัญหาจริงๆของผู้ชายเลยถูกไหม
คือมันมีอันนึงที่เราเคยได้ยินเป็นข่าวใต้ดินกันตลอดคือฉีดเจ้าโลกอะแล้วเน่ากันตลอดเนี่ย
ถึงบอกว่าสิ่งที่เราได้ยินมันคือข่าวแบบที่ฝั่งไม่ดีมาโดยตลอดคราวนี้เลยต้องถามคุณหมอว่าจริงๆแล้วการเพิ่มขนาดเนี่ยมันสามารถทำได้จริงไหม
ในเทคนิคทางการแพทย์อะจริงแล้วก็ทำได้แบบที่ปลอดภัยด้วยนะแต่ปัจจุบันน่ะมันจะมีเทคนิคที่เขาเรียกว่าได้รับการยอมรับและ approve แล้วว่าให้ความเป็นธรรมชาติปลอดภัยแล้วก็ผลข้างเคียงน้อยสุดแล้วโดยที่พักฟื้นสั้นสุดด้วย
ซึ่งมาในรูปแบบของสารเติมเต็ม
ถูก
ซึ่งจริงๆต้องถามก่อนว่าการที่เอาสารเติมเต็มเนี่ยเข้าไปฉีดในน้องชายเนี่ยนะมันคืออะไรมันคือตัวอะไร
อันถ้าเราเคยได้ยินไฮยาฟิลเลอร์หรือว่าฟิลเลอร์ไหมที่เรามาฉีดหน้านี่แหละ
ฉีดหน้านี่แหละ
ถูกแต่ว่าตัว HA ที่เราพูดกันเนี่ยครับก็เป็นสารเติมเต็มที่จริงๆเอามาฉีดในน้องชายได้เหมือนกัน
อันนี้แปลว่าทางการแพทย์ได้วิเคราะห์วิจัยกันมาแล้วปลอดภัยแน่นอนคราวนี้คนที่จะไปทำเขาจะดูยังไงว่าอันนี้คือแท้หรือไม่แท้สารตัวเนี้ย
มันก็จะมีการเช็คแท้
ค่ะ
ส่วนใหญ่เราจะดูมีอย.ไหมเลขตัวของกล่องเนี่ยในแต่บริษัทเขาจะมีระบบการเช็คก็ขึ้นกับตัวบริษัทนั้นๆเลยว่าเขาเช็คด้วยวิธีไหน
สามารถขอตรวจได้เลยขอเช็คได้เลยถูกไหมให้เขาถือกล่องให้เราดูได้เลย
ได้เลยครับเพราะจริงๆตัวพวกนี้โดยส่วนใหญ่มันก็คือเป็นอันที่ต้องผ่านการตรวจของอย.งั้นเช็คตัวนั้นน่ะตรงไปตรงมาสุด
คราวนี้คุณผู้ชายส่วนใหญ่จะแบบกังวลคุณหมอเราจะเจอหมอที่แบบรู้ด้านนี้จริงๆไหมเชี่ยวชาญจริงๆไหมอย่างเงี้ยมันต้องดูจากอะไร
อันแรกที่ดูก่อนว่าหนึ่งคือหมอจริงหมอปลอมอันนี้ก็ดูชื่อเช็คเลขวอ
เช็คในอินเทอร์เน็ตได้เลยเนาะ
ได้เลยส่วน2เนี่ยเราก็จะรู้จักว่ามีเรื่องของหมอที่ดูเรื่องเฉพาะทางนั้นๆอย่างผมเนี่ยเป็นหมอ
ค่ะ
urologist หรือว่าระบบสืบพันธุ์เพศชาย
ค่ะ
ก็จะเป็นอันที่อาจจะดูแลเข้าใจเรื่องพวกนี้เฉพาะ
ฟังคุณหมอแล้วคือเข้าใจแล้วว่าละเอียดอ่อนมากคือทางที่ดีเอาง่ายๆเลยนะคุณผู้ชายเนี่ยจะเพิ่มความมั่นใจได้อย่างปลอดภัยก็ต้องปรึกษาหมอค่ะสารเติมเต็มนะคะก็ต้องเลือกที่ดีๆนะคะต้องเลือกที่นี่ค่ะ Eternity Clinic นะคะแล้วก็สามารถเข้ามาคุยกันก่อนได้นะคะติดต่อได้ค่ะที่ 0622689333 นะคะหรือว่าแอดไลน์ @eternityclinic ค่ะและสามารถติดตามข่าวสารได้นะคะที่ Facebook Page Eternity Clinic นะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณหมอเบียร์มากๆเลยนะคะนี่เผยข้อข้องใจกับเหล่าผู้ชายนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะคุณผู้ชายจะได้มีความมั่นใจทุกท่านด้วยนะคะเอาล่ะตอนนี้เราไปเมาส์กับคุณผู้ชายคนนี้กันต่อเพราะคุณผู้ชายคนนี้ก็แซ่บแซ่บค่ะไปค่ะ และอะไรอีกมีดราม่าอะไรอีก
Forex
เออฟอเร็กนี่มันเรื่องอะไรวะพี่
ก็คือ Forex อย่างเพื่อนผมอะที่เพิ่งออกมา
อืม
จริงๆอะผมเป็นคนก่อนเขารู้ว่าเขาจ้างผมไปงานศูนย์รถเหมือนที่เพื่อนผมเพิ่งออกมาเนี่ย
เออ
step เดียวกันเป๊ะแต่ผมแค่รู้สึกว่าผลประโยชน์ตอบแทนมันแปลกๆ
อ๋อแปลว่าเหมือนอ่านเกมออกตั้งแต่แรกเหรอ
เรารู้จักแก๊งตกทองผมมาโชคดีคือเวลาผมจะทำอะไรหรือผมเกเรอะไรอ่ะมันจะเหมือนมีอะไรเตือนมาก่อน
อืม อืม
เช่นแบบเฮ้ยเราไปอ่านข่าวแก๊งตกทองตกทองมันคือเอาทองวางไว้อุ้ยบังเอิญจังเลยเจอซานิเจอพร้อมกันพี่เอาเงินสดมาให้ผม10,000นะแล้วพี่เอาไปขายพี่กำไร 30,000แต่ปรากฏว่าทองเนี่ยปลอม
อืมอืม อืม อืมเจอพร้อมกัน อืม อ่า อ่าอ่า ปลอมอืม
นี่คือวิธีแก๊งตกทอง
อ่า
เหมือนกันเลยเหมือนการกินดอกตอนนี้ถ้า10,000ได้ 5,000 ภายใน2วันเขามาฝากอีก100,000ได้ 50,000เว้ย
อืม อืมอืม
มี10 ล้านจะลง10 ล้านวะ
ลงดิ
เอารออะไร5 ล้านก็ไปสิจ๊ะเขาเหมารวบกินหมดกินหัวกินหางหมด
พอเราไปดูอย่างนี้มาเราก็เลยรู้สึกว่าไอ้ค่าตอบแทนของฝั่งไอ้ forex มันแปลกๆก็เลยไม่เอา
ใช่ ถ้ามันรวยง่ายๆเขาไม่ให้มึงหรอก
เอออันนี้แม่งเรื่องจริงเลยอ่ะ
จริงเขารวยง่ายๆเขาไม่ให้มึงหรอกแม่มณี
อืม
มาชวนเปิดละคร6 เรื่องเราอ่ะเป็นดาราคนหนึ่งที่เป็นพระเอกช่อง3อยู่ตอนนั้น
อืมอืม
เราขอทำรายการเล็กๆอ่ะนาทีหนึ่งอ่ะช่องยังไม่ให้ทำเลยอ่ะ
อืม
แล้วมึงเป็นใครวะ
อ๋อคือ
ก็เลยเอ๊ะล่าสุดก็คือ The iCon
เป็นพรีเซนเตอร์ป่ะมา
ใช่เราอ่ะเอะใจมาหลายปีแล้วทำไมมันขายดีจังวะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
เห็นเหมือนเห็นบิลบอร์ดเขาเห็นอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมมันแบบยิ่งใหญ่จัดเลยอ่ะ
ก็เลย ใช่ โหเอางี้ดีกว่าพรีเซนเตอร์คนหนึ่งอ่ะคิดดูแล้วกันเท่าไหร่ต้องขายของได้เท่าไหร่ถึงได้พรีเซนเตอร์ขนาดนี้
อืมแปลว่าพี่อาจจะทำอะไรเหมือนพี่ต้องดูเข้าไปถึงแบบลึกๆเลยว่ามันมาเริ่มมาจากอะไรทำอะไรทำอะไรอะไรอย่างงี้ค่อยๆดูก็เลยกลายเป็นว่าเกือบมีเอี่ยวทุกอันแต่ไม่พลาด
ใช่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  ถ้าณตอนเนี้ยก็ยังไม่พลาดยังไม่พลาดยังไม่พลาด
ยังไม่พลาดเออ เป็นสายมูอ่ะพี่อาร์ตสายมูอยู่แล้ว
สายมูกรอบ
สายมูกรอบ
ไม่ใช่ไม่ใช่สายมูสายมูแต่ก่อนจะบ้าตะเวนไหว้พระไหว้พระนั่นไหว้พระนี่ไหว้พระต้นที่ไหนดีหมดทำอะไรทำหมดแต่ถ้าจะมูหนักๆเลยคือนั่งสมาธิสวดมนต์อยู่บ้าน
มูอะไรบ้าง อืม อืม อืมไม่แต่เคยมีไหมที่แบบว่าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
มี
ได้จริงวะเงี้ยเออ
มีเยอะถึงผมถึงทำทุกวันนี้ไงเยอะมากเยอะอันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆนะไม่ได้ยกตัวอย่างยกตัวอย่างครับยกตัวอย่าง
อืม อืม อืม
สมมุติเราไปหาคนคนหนึ่งมีเงินเท่าไหร่ในกระเป๋าพี่อะ
อืม
เขาตอบถูกอะ
จำนวนเป๊ะเลย
เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
มีเศษสตังค์เท่าไหร่แม่งเป๊ะ
เป๊ะเป๊ะเป๊ะหมดเมื่อวานไปทำอะไรมาเป๊ะ
อืม
เมื่อวานอยู่วันนี้เป๊ะ
อืม
ใครบอกเขาอยู่ที่บ้านเป็นคนบอกหมายถึงเขาในตัวพี่ถามว่าเรื่องพวกนี้แม่งพิสูจน์ได้ปะล่ะพิสูจน์ไม่ได้แต่อยู่ที่ความเชื่อส่วนบุคคล
อืม อืม อืม
และเราเดือดร้อนไหมล่ะกับการที่เราจะเชื่อ
เคยรับมหาเสน่ห์ไหมเคยสังเกตไหมผู้หญิงนี่เข้าหาเรามากมายนะ
ชอบลงสาริกา
อ่า
ชอบลงนาหน้าทองแล้วมันติดมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะตะกรุดอะไรเงี้ยนี่ไงตะกรุดนี้
อุ้ย แล้วมันกระตุกจริงไหม
กระตุกนี่คือเข็มทองเข็มทองที่อยู่ตามนี้
กระตุกนี่คืออะไร แล้วมีไหม
มีตรงนี้1 2 3 4 5เล่มแรกกระตุกเล่มแรกตรงนี้เล่มแรกเลยเข็มฉีดยาเวลาหมอฉีดให้ยังใช้แรงกดถูกป่ะ
แล้วเวลาจะเกิดอะไรขึ้นมันจะเตือนป่ะ เออ อืม
แต่เนี่ยเป็นพระฝั่งเขาวางไว้ตรงเนี้ยแล้วเขาจับเนี่ยเขาลูดขึ้นไปปึ๊ดเข้าไปในหายไปเลย
อยู่ในหน้าผากเหรอ
อยู่ในหน้าผากเรา
ยังพอจะจับ
นี่ เนี่ยเห็นป่ะเนี่ย
เจ็บไหมอยากจะแบบเยอะ
นี่ไม่เจ็บไม่นี่
มันทะลุโอเคโอเค
เห็นป่ะเนี่ยตรงนี้ก็จะมีคืออย่างนี้เราอ่ะเป็นคนเห็นอยู่แล้วถ้าไม่มีอะไรคุ้มกันเราเลยอ่ะเราจะเป็นอันตรายเพราะเราเคยเห็นที่สายสี่อ่ะขับอยู่อ่ะเป็นห่อศพตรงเราจากบนฟ้าปั้ง แต่ตัวเราอ่ะรู้ว่าไม่ใช่ก็เลยไม่หักหลบ
อ๋อเป็นภาพที่เราเห็นแบบเหมือน
คิดว่าเขาจะมาเอาเราไปอ่ะ
เออเออ
เข้าใจป่ะเหมือนให้เราหักหลบเพื่อให้เกิดอุบัติเหตุแต่เราไม่หักไงเราก็ชนแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่จอดดูไม่เลยหันกลับไปดูก็ไม่มีอะไรอ๋อรู้แล้วโอเคก็มาบอกที่บ้านบอกอาร์ตเห็นอย่างนี้อย่างนี้ไม่ได้ละก็ต้องมีอะไรเป็นแบบภัยป้องกันตัวไว้อะไรเงี้ยไม่เชื่อไม่เป็นไรแต่มีกันไว้ดีกว่า
เออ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 อืมอืม อืม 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 เป็นเขาเรียกว่าความสบายใจความสบายใจ
ความสบายใจใช่ใช่ใช่นั่นแหละ
คือหนูอะทำงานกับพี่อาร์ตมาเพราะฉะนั้นก็เลยรู้ว่าพี่อาร์ตก็คือพี่อาร์ตอะโคตรจะผู้ชายโคตรจะแมนแล้วเป็นคนตรงด้วยแต่สำหรับในมุมของคนอื่นนะที่ได้มาฟังวันนี้อย่างที่พี่อาร์ตบอกแหละมึงจะเชื่อก็เชื่อ
เชื่อก็เชื่อ
มึงจะไม่เชื่อก็ไม่เชื่อเพราะมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับกูจริงๆ
บางทีเราฟังเรื่องคนอื่นอะเชื่อไว้ก็ไม่ได้เสียหายเพราะบางทีถ้ามันเกิดสถานการณ์แบบนั้นขึ้นจริงๆอะใครจะไปรู้ว่าเรื่องพวกเนี้ย
มันจะช่วยอะไรเราได้บ้าง
มัน จะช่วยเราได้บ้าง
ถามอาร์ต พศุตม์ในยุคปัจจุบันดารายุคปัจจุบันเนี้ยการวางตัวในชีวิตเขามันยากขึ้นนะพลาดนิดหน่อยก็ไม่ได้มุมนี้ก็ไม่ได้คือคำพูดอะไรเนี่ยในยุคปัจจุบันนะกลายเป็นแบบละเอียดอ่อนหมดเลย
ใช่
พี่อาร์ตจะแนะนำว่าอะไร
ก็ฝากถึงน้องๆศิลปินแล้วกันครับไม่ต้องไปซีเรียสอะไรเยอะหรอก
อืม อืม
ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติของเราแต่เพียงแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะมันต้องเป็นเกิดขึ้นเรื่องจริงไม่ใช่เรื่องแต่งโชคดี ที่ผมอ่ะเป็นคนพูดเรื่องจริงมาตลอด
อืม
ลองไปย้อนดูเทปได้ตลอดเลยว่าไม่เป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ผมจะเล่าตรงกันหมดเพราะมันคือเรื่องจริงมันไม่มีทางโกหกได้
อืม อืม อืม
เป็นตัวตนเองให้ดีที่สุดแล้วใช้เวลาตรงนั้นให้ดีที่สุดคุณจะหาตังค์ได้เอง
อืม อืมก็ถือว่าอาร์ต พศุตม์คือมนุษย์คนหนึ่งนะคนเกลียดก็มีคนรักก็มาก
คนรักเป็นร้อย
แล้วคนเกลียดอะ
เป็นล้านเลยฮะ
<laughs> แต่เชื่อว่าถ้าเกิดใครได้รู้จักตัวตนพี่จริงๆอะเขาจะรักพี่ที่พี่เป็นพี่วันนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แต่งงานไหมอะ
แต่งงานยังไม่บอกแต่มีลูกคงไม่มีที่บอกอายุ43เพิ่งมาสบายๆโล่งๆ39 40 เรายังใช้ชีวิตของตัวเองอ่ะแม่งไม่พอเลยว่ะไม่ไหวว่ะ
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ และนะทุกวันนี้ก็คือดูแลลูกน้องอยู่แล้วด้วยถูกป่ะ
ก็ทุกวัน <laughs> ใช่ทุกคนตอนนี้ที่ทำงานอ่ะไม่มีใครแทบจะไม่มีใครจบปริญญาตรีนะแต่เงินเดือนได้มากกว่าคนจบปริญญาตรีเพราะเลี้ยงดูอย่างดีอ่ะเลี้ยงดูอย่างดี
ล่าสุดพาไปเที่ยวด้วยพาไปทริปด้วย
แล้วล่าสุดพาไปเกาหลีด้วยไม่มีหรอกใครทำขายหมูกรอบพาไปเที่ยวเกาหลีบ้าเปล่าเสียตังค์ทิปกับร้านไอ้บ้า
จัดทริป อย่าลืมนะคะดูคลิปนี้จบแล้วฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง One Playground และดูคลิปอื่นได้ตรงนี้จ้า มึงไปกอได้ไหมล่ะ ตรงไหนให้ดูตรงไหน เดี๋ยวเขาต่อยนะ